สวัสดีครับ มาดูราศีพิจิกนะครับ ต้นปี สาม เดือนแรกมกราคมกุมภามีนาเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเรื่องการงานก่อน ราศีพิจิกที่เป็นงานประจำนะ ต้องปะทะบ่อยนะครับ ไม่ลงรอยเกิดการปะทะบ่อย แล้วก็ต้องทำงานเป็นทีมซะส่วนใหญ่นะครับทำให้บางทีเนี่ย ต้องฮึดหน่อยนะครับ ปั้นหน้านิดนึงอะไรประมาณนี้นะ ต้องสู้ต้องสู้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอก มันก็แค่เป็นเรื่องที่ ทำอะไรเป็นทีมดีกว่า ดีกว่าคุณอยู่คนเดียวประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ก็จะเกิดความสมดุลอีกในเรื่องของอะไร เดี๋ยวเรามาดูต่อ งานที่แอบทำเป็น job project ที่ทำของชาวราศีพิจิกที่ทำงานประจำเนี่ยจะสำเร็จจะ success นะครับ แล้วก็ เกิดงาน ที่ มี partner นะ ชาวราศีพิจิกที่ทำงานประจำที่มี partner เนี่ย ก็ค่อนข้างจะลงตัวยิ่งขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าไปแบบ ช่วงนี้ทำอะไรคนเดียวไม่ค่อยดีนะ ต้องค่อนข้างจะติดต่อประสานงานบ่อยนะครับ พอมาดูคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะอ่าเกิดคู่แข่งในธุรกิจเยอะนะครับ อืม อาจจะมีปะทะคารมกันบ้างปะทะฝีปากกันบ้าง หรือมีคนมาแบบเหมือนส่งคนมาแกล้งนะทำให้ปั่นหัวให้ธุรกิจเนี่ย ไปต่อ ลำบากไปต่อยากแล้วก็ต้องแก้ไขตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่บ้างนะก็คืออาจจะมี partner ใหม่ๆมาร่วมลงทุนให้ด้วยนะครับผมมาดูเรื่องการเงินในเดือนมกราการเงินของชาวราศีพิจิกเนี่ย นะครับ ก็ต้องบอกว่าเงินยังโอเค เงินยังเขาเรียกว่ายังโอเคอยู่กับงานคนที่ทำงานออนไลน์เงินโอเคนะคนที่แบบหากินจากการต่างประเทศงานออนไลน์นะครับ ส่วน อื่นๆนะส่วนถ้าไม่ใช่ลักษณะที่ผมบอกเนี่ย การเงินส่วนมากอาจจะหมดไปกับค่าเรียกว่าค่าการผ่อนทรัพย์สินเกิดขึ้น การผ่อนรถผ่อนบ้านเกิดขึ้นนะครับทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะ หมดเงินไปกับส่วนนั้นเยอะนะเรียกว่างั้นนะครับ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านซะส่วนใหญ่นะหรือบางคนสุขภาพเจ็บป่วยนะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ยจากที่ดูแล้วนะครับ ยังมีเขาเรียกว่าภาวะในการต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพเยอะนะครับ คนที่เป็นลูกหนี้อ่าแน่นอนนะเรื่องของการจำนำจำนองบ้านเกิดขึ้นนะครับ เพื่อเอามาหมุนในธุรกิจ คนที่เป็นเจ้าหนี้ก็คืออาจจะต้องได้รับการจำนำจำนองเรื่องของบ้าน แล้วก็บางคนอาจจะจำนำทรัพย์สินมีค่านะครับ เพื่อเอาเงินไปใช้ต่อยอดของสิ่งต่างๆนะครับ แต่ก็จะตามง่ายขึ้นทวงง่ายขึ้นแหละว่างั้นเถอะก็มีจ่ายประมาณนั้นนะครับ ต่อไปพอมาดูในมกราในเรื่องของความรักกันบ้างความรักเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นว่าคนโสดเนี่ยอาจจะเริ่มต้นมาจากการเป็นเพื่อนก่อนนะครับ มีคนมาเนียนๆนะครับ ขอเป็นเพื่อนคุณติดตามชีวิตนะ หรือบางคนก็เน้นว่าเพื่อนชักนำมาเพื่อนค่อนข้างจะแนะนำมานะครับ ผ่านองค์ผ่านแอปไปก็ว่าไปนะเพื่อนแนะนำมาเออเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนะครับอ่าเป็นลักษณะของ คนพูดเก่งพูด หน้าตาดีพูดเก่งนะครบครันอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าก็ต้องดูเบื้องหลังด้วยเพราะดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับอืม พอต่อไปคนมีคู่อ่าใช้คำว่าทะเลาะบ่อยด้วยนะครับมีการทะเลาะกันบ่อยนะครับหรือ เขาเรียกว่าไม่ค่อยถูกไม่ค่อยหงุดหงิดกันซะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยถูกอกถูกใจกันนะ แล้วก็มีความแบบ เดือดเดือดอ่ะมีความเดือดเดือดนิดนึงนะ เรียกมีความว่าเดือดเดือดมีความไม่ค่อยลงตัวไม่คล้อยตามกันสักเท่าไหร่ก็เป็นเดือนที่แบบปวดหัวเหมือนกันแต่ก็มีความสุขนะครับแต่โดยรวมมวลรวมแล้วมีความสุขนะครับผม ต่อไปคนที่สถานะงงๆอ่า เจอคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อันนี้พูดเลยนะครับผม ตัดมาดูที่เดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีพิจิกเดือนกุมภาพันธ์เรามาตามกันเรื่องงานก่อนนะครับเรื่องงานเดือนกุมภาพันธ์ไปอยู่ไหนแล้วเอ่ยเรื่องงานก็ไปกระเถิบอยู่ในเขาเรียกว่าในเรื่องของ ความมั่นคงในเรื่องของการงานนะครับงานดีขึ้นเขาเรียกว่าหายใจได้โล่งขึ้นสำหรับเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกนะ งานดีขึ้นงานโอเคขึ้นโอเคอาจจะมีทะเลาะทะเลาะกันบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วงานเป็นก็ต้องทำงานเป็นทีมเหมือนเดิมงานจะดีขึ้นงานจะ เรียกว่าได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นนะครับบางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งนะสำหรับงานประจำนะครับ บางคนนะแต่ใจแต่ต้องระวังระมัดระวังนะการเห็นผิดเป็นชอบนะครับการ เห็นว่า งานตรงนี้มันดีกว่าแล้วก็ไปแล้วสรุปแล้วมันไม่ดีต้องกลับมาทำงานที่เก่าอันเนี้ยเกิดขึ้นนะอันนี้ก็ข้ามไปกรณีคนว่างงานด้วยนะครับผมแต่คนว่างงานยังดีอย่างว่ามันจะจะเจองานหลากหลายแหละคือไปสมัครที่ไหน อะไรก็แล้วแต่จะโดนเรียกสัมภาษณ์เยอะนะครับ บางคนได้ที่ทำงานใกล้บ้านด้วยนะถ้าใครเจอสัมภาษณ์ที่ทำงานใกล้บ้านเนี่ยตอบโจทย์นะครับก็คือได้รับเข้าทำงานนะครับผมตรงๆ เจ้าของธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจกลับมาเฟื่องฟูลูกค้าต่อคิวยาวคนจะรู้จักคุณเยอะรู้จักธุรกิจคุณเยอะแหละว่างั้นเถอะนะครับ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับแล้วก็มี partner ใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือมีคนมาสนับสนุนสปอนเซอร์ด้วยได้รับการโปรโมทนะครับเนี่ยแหละเรียกว่าเป็น ความสำเร็จทางธุรกิจที่ดีนะครับของชาวราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นะครับคนว่างงานบอกไปแล้วนะต่อไปเรามาดูเรื่องเงินนะเรื่องเงินเนี่ยผมมองว่า เรื่องเงินยังเป็นเรื่องเก่าๆอยู่คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินบ้านรถนะเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วกันผมใช้คำนี้นะ ทรัพย์สินบ้านรถเป็นส่วนใหญ่จ่ายสุขภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ต้องบอกอีกทีว่าค่าใช้จ่ายกับคนในบ้านด้วยนะใครที่มีพ่อแม่พี่น้องหรืออยู่ไกลบ้านมาทำงานที่อื่นเนี่ย อาจจะต้องส่งเงินไปเยอะช่วงนี้เพราะมีค่าแบบเข้าโรงพยาบาลอะประมาณนั้นนะ คราวนี้มาดูลูกหนี้ลูกหนี้ยังเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกนะฮะจำนำจำนองบ้านเจ้าหนี้ก็ยังเหมือนเดิมต้องรับจำนำจำนองบ้านนะครับผัดผ่อนกันไปนะ เรามาดูเรื่องของความรักในเดือนกุมภาพันธ์ละกันนะความรักเนี่ยพอดีมาออกทรงนี้ครับ หมอกทรงพันธุก็จะค่อนข้างจะอยากจะอยู่กับตัวเองสักแบบอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะไม่อินนะคนโสดก็เรียกไม่อินกับความรักแหละ ไม่อินกับความรักนะครับอยากจะอยู่กับ ส่วนตัวไม่ค่อยอยากจะข้องเกี่ยวอะไรกับใครนะครับเพราะว่า เออมันเจอคนหลายคนเอาจริงแต่ตัวคุณจะเนื้อหอมนะเอาจริงกุมภาเนี่ย คือทั้ง ดี เอ็ม แชท หรือว่าทั้งเจอกันแบบอยู่ดีอะ ไปร้านสะดวกซื้อก็มีคนขอ ไอ จี นะครับ ไปเที่ยวอ่ะแน่นอนไปเที่ยวนี่เลี่ยงไม่ได้เนื้อหอมนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ก็มีคนมาขอ ไอ จี ว่างั้นเถอะเออส่วนคนมีแฟนผมว่าอยู่ใน เขาเรียกว่าติดบ้านไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนซะมากกว่านะอยากอยู่บ้านอยากอยู่ส่วนตัวอยากทำกับข้าวกินกันนะครับอยากจะอยู่เฉยๆนะอยู่ใช้เวลากับ ครอบครัวหรือกับแฟนซะเยอะเพราะว่าเหมือนงานมันค่อนข้างจะหนักจะเหนื่อยอยู่แล้วนะครับอยากจะใช้เวลาตรงนี้เพื่อจะอยู่ด้วยกันนะครับผมต่อไปคนที่สถานะงงๆก็ค่อนข้างจะคล้ายๆคนโสดคือ สนใจแต่ตัวเองนะครับแล้วก็ก็ชิวๆนะแต่คุยอยู่นะแต่ยังชิวๆอยู่ตีกลางๆอ่ะไม่ให้สถานะกูก็ไม่เป็นไรไม่ขยับกันก็ไม่เป็นไร ก็อยู่อย่างนี้กันไปแหละชิวๆนะครับผม สุขภาพอ่าระวังเรื่องโรคของช่องท้องลำไส้นะครับสุขภาพช่องท้องลำไส้แล้วก็ โรคที่เกี่ยวกับ กระเพาะอาหารกินข้าวไม่เป็นเวลาครับ มาดูในเดือนสุดท้ายเดือนสุดท้ายนะครับของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือมีนาคมอ่าพอนี้มาดูเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมเดือนมีนาคมของชาวราศีพิจิกนะครับ การงานก็ไปอยู่ที่สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆบางคนอาจจะย้ายทำงานที่เดิมย้ายแผนกนะครับหรือไปช่วยที่แผนกอื่นชั่วคราวอ่าใช้คำนี้นะไปช่วยที่แผนกอื่นชั่วคราวไปรู้จักกับทีมงานใหม่ๆนะครับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับเป็นผลดีกับตัวเองนะก็ได้ เรียนรู้ skill ใหม่ๆครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะครับผม ถามว่าดีไหมอันนี้ดีเลยนะก็งานเป็นทีมอย่างโดดเด่นครั้งนี้จะโดดโดดเด่นยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับผม ต่อไป ธุรกิจส่วนตัวครับอาจจะได้มีโอกาสขยับขยายธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะจับงานธุรกิจเก่าๆที่เคยล้มเหลว กลับมาปัดฝุ่นใหม่กลับมาศึกษา จุดดีจุดด้อย นะครับกลับมาศึกษาจุดดีจุดด้อยและเกิดเป็นการกลับมาฟื้นอีกครั้งนะครับแต่ก็ได้กำไรกำไรกันไปนะแล้วก็โอกาสมีโอกาสได้รับลูกน้องใหม่ปรับปรุงทีมงานใหม่นะครับดีขึ้นสำหรับคนว่างงานก็อาจจะได้เริ่มต้นงานเดือนนี้เลยนะเริ่มต้นงานใหม่ๆเดือนนี้เลยประมาณนั้นนะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ต่อไปในเรื่องของการเงิน นะครับ การเงินพอมาดูแล้วการเงินยังต่อเนื่องอยู่จากหลายๆเดือนนะผมว่าของราศีพิจิกเนี่ยการเงินเนี่ยมันจะกลับไป โอเคยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นเนี่ยก็คงจะเป็นเดือนพฤษภาเลยแต่นี่เราดูสามต้นสามเดือนสามเดือนแรกของอ่าปีสองห้าหกเก้านะครับ การเงินยังเหมือนเดิมครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองนะครับอาจจะยังต้องสั่งยาหรือซื้อยาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัวเองหรือกับคนในครอบครัวนะครับผม ยังต้องทำกันอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายบ้านยังเหมือนเดิมยังมาจ่อรอกันเหมือนเดิมนะครับลูกหนี้เหมือนเดิมเจ้าหนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดือนกุมภาที่ผ่านมาเลยนะจ๊ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องความรักนะคราวนี้ความรักเป็นยังไงบ้างเอามาเช็คกันดู ความรักตอนนี้โอ้โห คนโสดครับ คือเจอคนโอเคโปรไฟล์ดีแต่มีเมียแล้วมีแฟนแล้วแล้วกันเอาใช้คำนี้นะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครแล้วกันในเรื่องของความรักอาจจะอยาก อยู่ ชิลๆมากกว่าส่วนตัวมากกว่าไม่ค่อยจะอินนะครับไม่ค่อยจะอินในเรื่องความรักอยากจะแบบ ลันลาเออเพราะกลัวว่ามันจะเปลืองเบียร์นะครับหรือบางคนเนี่ยก็คุยกันอยู่ดีมันก็หายนะมันก็หายหายต่อมกันไปนะครับส่วนสำหรับคนมีแฟนนะเขาก็ต้องอาจจะต้องระวังเรื่องของ ปัญหาปากเสียงเหมือนเดิมแล้วก็ เรื่องของความไม่มั่นคงในอารมณ์ของแฟนนะครับแล้วก็ผ่านทะเลาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการหึงหวงนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาของชาวราศีพิจิกนะครับส่วนคนงงๆนี่ครับคนคุยหายไปแล้วครับนะครับช่วงนี้ก็เพ้อๆหน่อยนะครับอยู่คนเดียวสุขภาพยังย้ำคำเดิมเรื่องของกระเพาะลำไส้นะครับกินข้าวไม่เป็นเวลานะครับสำหรับชาวราศีพิจิกครับผม